สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า FC ทาง YouTube และ Facebook นะครับ แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับ มา วันนี้ก็เที่ยงเที่ยงแล้วนะครับ ฝนก็ซาซาลงบ้างนะครับ นี่ ก็พามารีวิวชมนะครับ NKR 88 แรงนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็มัวซุ่มเก็บงานให้ลูกค้าอยู่นะครับ มัวซุ่มเก็บงานให้ลูกค้าอยู่ ตอนนี้ก็ลูกค้าสั่งทำเป็นรถน้ำนะครับ นี่ เป็นกระบะบรรทุกน้ำนะครับ เป็นน้ำถังนะครับ นี่สามชั้นนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สามนะครับ ด้านบนแล้วก็ช่องกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ กระบะเป็นกระบะพื้นไม้ปูพื้นเหล็กทับนะครับ แล้วก็เสริมด้านบนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดิมทีนะครับ สภาพรถจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดิมทีก็มาเก็บงานใหม่หมดเลยนะครับ ยกกระบะออกเก็บงานกระบะต่างหากเก็บงานคัสซีใหม่นะครับ เก็บสีหัวใหม่นะครับไล่ระบบช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ ระบบเบรก ระบบน้ำมันนะครับ ถอดทำความสะอาดรื้อหมดเลยนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ เครื่องเดิมเก็บ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ทยอยทำให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือเป็น Hino FC Super เสียเครื่อง 120 แรงอยู่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือเก็บงานระบบไฟแล้วก็ไล่ประกอบอีกนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่นะครับนี่ ส่วนคันนี้ก็ 120 แรงยาว 5 เมตรนะครับ ก็ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เหลือฮีโน่แล้วก็เหลือเป็น NKR 110 นะครับ อันนี้ลูกค้าก็สั่งทำเป็นโดยสารนะครับ ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับ ใครหารถโดยสารนักเรียนอยู่ 88 หัวปี๊บแบบนี้นะครับ หัวปี๊บแบบนี้ อันนั้นกระบะหลังคาโดยสารของมันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ราคาแสนกลางๆนะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ สามารถ ทำได้นะครับ นี่มาเดี๋ยวพาดูรายละเอียดกระบะกันหน่อย นี่นะครับ อันนี้ ก็ใส่ที่ล็อกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เปิด ปุ๊บเปิดลงได้นะครับ เปิดลงแล้วก็เอาน้ำใส่ ด้านบนนะครับ แล้วก็พื้นด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ ถัก เรียบร้อยแล้วก็ปูพื้นเหล็กทับนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รถน้ำคันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าซื้อยางใส่ใหม่นะครับ เป็นยางใหม่เลยนะครับ เป็นยางใหม่ ยางหลัง คู่ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นยางหลังคู่ใหม่ ส่วนยางหน้าก็ยังเป็นยางเดิมนะครับ ก็ ดอกก็ยังเหลือเยอะๆอยู่นะครับ แทบจะเหมือนใหม่เลยนะครับ ยางคู่หน้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนคู่หลังนะครับ แหนบก็มีเสริมแล้วนะครับ แหนบก็มีเสริมแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมมาทำเพิ่มเติมก็จะเป็น เก็บสีคัสซีใหม่ แล้วก็วางทับหลังให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นี่ใส่บังฝุ่นใส่ไฟใหม่ จัดทรงบังโคลนใหม่ จัดทรงท่อใหม่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ทำอยู่ที่อู่นะครับนี่ บังฝุ่นก็ใส่เป็นของยีสุให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายนะครับ จัด ทรงให้ใหม่กันมอไซค์เรียบร้อยนะครับ นี่ใครหาอยู่นะครับ รถน้ำก็พอทำได้อยู่นะครับ กระบะความยาวอยู่ที่3เมตร5หรือ3เมตร10ประมาณนี้นะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตร75ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวพาดูภายในนะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นสีขาวนะครับ เดิมทีมาเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ตามที่เห็นรูป ข้างต้นนะครับนี่ก็ เก็บงานใหม่ทั้งหัวเลยนะครับ หรือประกอบใหม่หมดเลยนะครับคันนี้หัวมันเดิมบางดีอยู่นะครับ คันนี้หัวเดิมบางดีอยู่นะครับ ระบบเรือนไมล์ก็ขึ้นหมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มาไล่ระบบแอร์ให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ไล่ระบบแอร์ให้ใหม่เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ภายในก็เก็บงานสี ใหม่นะครับ นี่ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ นี่บางๆเลยนะครับคันนี้ รถไม่หนานะครับคันนี้ ภาษีก็ไม่ขาดคันนี้ภาษี68อยู่นะครับ ธันวานู่นถึงจะขาดนะครับ ก็อันนี้ก็จะไปโอนต่อทรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการขับขี่กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้าอยู่แถวบ้านนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปขับกันเลยนะครับ นี่ พวงมาลัยก็ผมทำให้แล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเบาเลยนะครับ เบาวิวเลยคันนี้ นี่ อันนี้ก็วิทยุใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นวิทยุแบบบลูทูธนะครับ นี่ก็ต่อเข้ากับระบบเดิมเหมือนเดิมนะครับนี่ เครื่อง 88 แรงพอดีเลยนะครับ ลูกค้าอยากเห็นว่าตอนใส่ถังน้ำเต็มๆอ่ะ รถมันสามารถวิ่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันพร้อมกับลูกค้าเลยว่า เวลาเราใส่น้ำเต็มคันน่ะรถสามารถวิ่งได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 88 แรงนะครับ 88 แรงนะครับ นี่ เข็มไมล์ก็ขึ้นปกตินะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้นี่อยู่เกียร์3แล้วนะครับ พวงมาลัยคันนี้เบามากนะครับ ไม่ต้องติด power ก็ได้นะครับ ถ้ายิ่งใส่ถังน้ำนี่ยิ่งลอยเลยพวงมาลัย นี่ออก3สบายสบายเลย ระบบเบรกผมไล่ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนลูกยางล้างผ้าเบรกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไล่น้ำมันเบรกใหม่หมดเลยนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ รับประกันเบรกหัวทิ่มแน่นอนนะครับ นี่ อันนี้บ้านลูกค้าห่างจากผมประมาณ 30 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งนะครับ ไป เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนเอาถังน้ำขึ้นรถดูนะครับ ว่ารถจะเป็นยังไงนะครับ วิ่งโอเคหรือเปล่านะครับ วิ่งไหวไหมนะครับ เพราะว่าปกติรุ่นนี้ก็เข็นได้อยู่แล้วนะครับ 3 ตันกว่า 4 ตัน 5 ตันได้อยู่ก็แล้วแต่คนขับแล้วแต่คนใส่เหมือนกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มา ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ลูกค้าทำกิจการน้ำดื่มนะครับ โรงน้ำนะครับ ก็สั่งทำรถน้ำมานะครับ ไว้วิ่งเสริมกับรถกระบะนะครับ เดี๋ยวต้องนี่รอลูกค้าชิน แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าลองใส่น้ำแล้วก็ลองไปวิ่งดูนะครับ ว่ารถวิ่งเป็นยังไง วิ่งโอเคไหม แต่ว่าเบื้องต้นก็ลองขับขี่กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางอู่เราด้วยนะครับ นี่สำหรับ NKR 88 แรงคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่อันนี้น่าจะเป็นตำบลกู่จานนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ เป็นรถน้ำนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับ ใครที่สนใจรถก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0957706164 นะครับ หรือว่าเบอร์พ่อผม 0809292591 นะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโทรต่อรองกันได้นะครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ